สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับผมเมสซี่หายจากโควิดแล้วนะครับเดินทางถึงปารีสเรียบร้อยนะครับ เลโอเนลเมสซี่ครับผมผลตรวจโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นลบนะครับแต่เดินทางมาถึงฝรั่งเศสแล้วนะครับโดยจะเริ่มซ้อมเร็วๆนี้ครับจากการประกาศของเปเชนะฮะ ซูเปอร์สตาร์บัลลงดอร์เจ็ดสมัยครับถูกตรวจพบว่าติดโควิด สิบเก้า ครับขณะเดินทางกลับไปพักนะครับช่วงปีใหม่อยู่ในอาร์เจนตินานะครับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ล่าสุดเนี่ยผลตรวจไปลบแล้วนะครับและเดินทางกลับมาถึงฝรั่งเศสตั้งแต่วันพุธนะก็คือเมื่อวานนะครับ ทางเปเชเนี่ยไม่ได้ระบุนะว่าเมสซี่เนี่ยจะพร้อมคืนสนามทันทีในลีกเอิงนะครับนัดแรกหลังเบรกยาวนะครับพบกับลียงวันอาทิตย์นี้หรือไม่นะครับ ผลการตรวจโควิด สิบเก้า ของเลโอเนลเมสซี่เนี่ยเป็นลบนะครับเขาเดินทางมาถึงปารีสแล้วนะครับและจะเริ่มซ้อมกับกลุ่มเนี่ยเร็วๆนี้นะครับเปเชแถลงการแบบนั้น อย่างไรก็ตามผมในการแถลงการทางเปเชเนี่ยแจ้งด้วยว่าเลเวงคูซาวะนะผมผลตรวจโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นบวกในวันพุธนะครับก็คือเมื่อวานตอนนี้เข้าสู่กระบวนการกักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งนี้เนี่ยจารุจิดอนนารุมาครับผมควรเบนาร์ดนะผมซิคิโอริโกนะผมดานิโลเปเรรานะผมและนาธานบีตูมาซาร่านะผมต่างหายจากโควิด สิบเก้า แล้วนะครับตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะโอ้โห ตอนนี้ก็รอนะฮะรอแค่ คนที่ตรวจโควิดอยู่นะครับผมก็คือเลเวงคูซาวะนะผมที่ผลตรวจเป็นบวกนะเมื่อวานนะแต่ตอนนี้เนี่ยเมสซี่มาถึงปารีสแล้วนะครับ และพร้อมนะพร้อมซ้อมกับกลุ่มแล้วก็แต่ไม่รู้ว่าจะทันลงเจอกับลียงในวันอาทิตย์นี้หรือเปล่านะครับต้องติดตามว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับเลโอเนลเมสซี่ครับผมโอ้โหเงียบไปนิดนึงนะช่วงนี้นะขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าครับสวัสดีครับ